สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมกุซเซ ออนทัวร์อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็ เช่นเคยนะครับผมผมผมก็ มีของแปลกๆอีกเช่นเคยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ หลังจากที่ผมไปน้ำตกไซโยกน้อยมาครับผม ก็ไปเจอ เพื่อนที่เขาเล่นเกี่ยวกับพวก อ่า ม้วนเทป เครื่องเล่น วิดีโอเครื่องเล่น ม้วนเทปเครื่องวิทยุเก่าๆนะครับผมผมก็เลยไปเจอเครื่องเล่นวิดีโอเอ้ยไอ ตัวเล่นวิดีโอนะครับผมรูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าคนที่เกิด เมื่อยุค เก้าสิบ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับผมยี่สิบปีที่แล้วก็จะรู้จักเครื่องเล่นวิดีโอมันก็จะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นแผ่นฟิล์มอย่างนี้นะครับผม ถ้าเราไปเช่าหนังดูแล้วก็ ใส่เครื่องเล่นเข้าไปมันก็จะเป็นหนังเหมือนก่อนที่จะเป็นซีดีอ่ะนะครับผม แล้วก็มันมีอีกตัวนึงเขาเรียกว่าเครื่องเล่นอะแดปเตอร์ ผมเรียกชื่อถูกเปล่าไม่รู้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมรูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับผม ผมจะให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง คือก่อนอื่นมันจะมีที่ใส่ถ่านมันเป็นเครื่องแปลงวิดีโออีกทีนะครับผมเครื่องเล่นวิดีโอมันก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยครับ เป็นอย่างนี้ แต่ถ้าแล้วก็มันจะมีอันนี้คือมันจะมีม้วนวิดีโอม้วนเล็กอีกม้วนนึงเพื่อที่เอามาใส่เครื่องเล่นอ่าตัวเล่น ม้วนวิดีโออันใหญ่นะครับผมมันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ คือถ้าผมใส่ตัวนี้เข้าไป แผ่นฟิล์มมันก็จะดึงขึ้นมาตรงนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะดึงแผ่นฟิล์มของไอ้ตัวเนี้ยขึ้นมาโดยอัตโนมัติตรงนี้แล้วก็เราก็ไปใส่เข้าไปในเครื่องเล่นวิดีโอนะครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมนี่นะครับ นี่คือแผ่นฟิล์มมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวมันจะดึงเข้าไปนะครับผม มันจะ นี่ครับ แล้วก็ มันจะเป็นแบบนี้ ผมจะใส่เข้าไปให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะดึงแผ่นฟิล์มขึ้นมาโดยอัตโนมัติของมันนะครับ นะ เดี๋ยวเนี้ยผมปิดฝาแล้วนะครับผมเดี๋ยวมันจะดึงขึ้นไปนะฮะ นะ อันนี้ก็จะดึงขึ้นไปนะครับผม นะฮะ แสงมันจะมืดหน่อยนะครับผมมันจะแต่ถ้าผมดู จบอะไรเสร็จปุ๊บสมมุติผมอันนี้เสร็จปุ๊บ มันดึงม้วนฟิล์มเข้าไปแล้วใช่ไหมผมเข้าใส่เข้าไปในเครื่องเล่นวิดีโอ แล้วก็เล่นได้เลยนะครับแต่ทีนี้ผมดูดูจบปุ๊บผมจะเอาแผ่นนี้ออกปุ๊บ เอาแผ่นนี้ออก แล้วก็ จะเอาแผ่นไอ้ที่แผ่นเล็กออกนะฮะผมก็กดตรงนี้ มันก็จะดึงม้วนฟิล์ม ออกมาโดยอัตโนมัติของมันนะฮะคอยดูนะครับผมเนี่ยฮะ นะ ปุ๊บ มันก็เด็ดขึ้น ผมก็เอาออกแค่นี้ครับผม เนี่ยเครื่องอะแดปเตอร์ก่อนที่จะเป็นวิดีโอนะเออวิดีโอก่อน เป็นเครื่องเล่นวิดีโอนะครับผมก่อนที่จะเป็นซีดีนะครับผมมันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ที่เราไปชุไปเช่าหนังดูกันสมัยตอนเด็กๆนะฮะเมื่อตอนผมอายุ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับผม ตอนนี้ก็ผ่านมาสิบกว่าปียี่สิบกว่าปีแล้วครับผม ชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับดีครับ